พิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้สร้างกระแสทางการเมืองในกลุ่มคนรุ่นใหม่ และผลักดันการปฏิรูปสถาบัน นักการเมืองรุ่นใหม่ดีกรี เอ็ม ไอ ที สหรัฐเริ่มต้นทำงานด้วยการบริหารธุรกิจครอบครัว และสามารถปลดหนี้กว่า หนึ่งร้อย ล้านได้สำเร็จ ด้านเส้นทางการเมืองเขาเริ่มจากการเป็นที่ปรึกษาสำนักนายกประจำกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงการคลัง จากนั้นสมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากคำเชิญของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปีถัดมาได้เป็นสสบัญชีรายชื่อกับพรรคอนาคตใหม่ ทว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลได้สั่งยุบพรรค เขาจึงย้ายไปสังกัดพรรคก้าวไกล พร้อมได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคในที่สุด การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกล ได้คะแนนชนะเป็นอันดับหนึ่ง ทำให้พิธาประกาศพร้อมรับตำแหน่งนายก แต่แล้วทางกกตได้ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณากรณีพิธาเสนอแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งถือเป็นการล้มล้างสถาบัน อีกทั้งเจ้าตัวถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวกว่า หก เดือน กรณีถือหุ้น ไอ ที วี แม้จะถูกตัดสินว่าไม่ผิดแต่ก็ไม่ได้ถูกรับเลือกให้เป็นนายก และท้ายที่สุดยังถูกยุบพรรคก้าวไกล ทำให้พิธาซึ่งอยู่ในตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปี
ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นนักวิชาการด้านประชาธิปไตยที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด